สวัสดีค่ะจาก Alexander Farm นะคะวันนี้เรามาอัปเดตอโวคาโดเสียบเปลือกนะคะ ที่เราปลูกมา10ปี เราก็ตัดโค่นลงนะคะเพราะว่า ไม่ให้ผลผลิตนะคะ มีแค่ ออกให้ลูกปีละ3ลูกหรือ4ลูกประมาณนี้นะคะเราปลูกมา10ปีค่ะเราก็จะจัดการโค่นลงนะคะแล้วเราก็มาเสียบเปลือก เมื่อ7เดือนที่แล้วนะคะ จะมีพันธุ์ ปีเตอร์แฮสนะคะ ที่เอามาเสียบเปลือก แล้วก็จะมี ปีเตอร์สัน แล้วก็เป็น บัคคเนียค่ะ จะมี3สายพันธุ์ในนี้นะคะ แค่7เดือนนะคะ สวยงามขนาดนี้เลยค่ะ อีกประมาณครบ ปีนะคะก็คงจะให้ ออกดอกก็คงจะให้ผลผลิตนะคะแนะนำเลยนะคะ Alexander Farm ที่ใครปลูกจากเมล็ดนะคะ ไม่ให้ผลผลิต ให้รีบตัดโค่นลงนะคะให้เสียบเปลือก หรือจะรอให้หลัง จากตัดโค่นลงแล้วนะคะแล้วรอให้อโวคาโด เกิดขึ้นมาใหม่นะคะเป็นกิ่งขึ้นมาใหม่แล้วเราค่อยตัดเสียบกิ่งก็ได้นะคะถ้าไม่อยากเสียบเปลือกค่ะ ก็ทำได้เหมือนกันนะคะ ตัดแต่ตอค่ะเนี่ยค่ะแล้วเราก็เสียบเปลือกนะคะ7เดือนที่แล้วค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ มาอัปเดตให้ดูค่ะ นี่นะคะมาถ่ายด้านบนค่ะ ที่เราทำการเสียบเปลือกนะคะ อีก1ปีก็คงจะได้ให้ผลผลิตแล้วค่ะ7 8 9 10 11 12ประมาณ5เดือนนะคะก็ครบปีค่ะ ก็จะให้ออกดอกก็จะออกดอกนะคะ และให้ผลผลิตเดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกทีนึงนะคะ แต่ขอแนะนำนะคะใครที่ปลูกอโวคาโดแล้ว ไม่เป็นผลนะคะไม่ได้เก็บผลผลิตอะไรให้ตัดโค่นลงแล้วเสียบเปลือกนะคะ หรือรอให้ เกิดยอดใหม่ขึ้นมาแล้วเราเอายอดมาเสียบเอากิ่งพันธุ์ดีๆเข้ามาเสียบค่ะก็ได้เหมือนกันนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ7เดือนดูเลยค่ะ สวยงามมากจริงๆค่ะ เดี๋ยวเราจะไปพาไปดูอีกต้นหนึ่งนะคะที่ตัดโค่นลงเหมือนกันค่ะเราตัดโค่นลงทั้งหมด2ต้นนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันอีกต้นหนึ่งค่ะเนี่ยค่ะต้นที่2นะคะของ Alexander Farm ค่ะ ก็ทำการปลูกมา10ปีนะคะ ก็ทำการตัดโค่นลงนะคะที่7เดือนที่แล้วค่ะย้อนกลับไปดูวิดีโอได้นะคะที่เราตัดโค่นลงแล้วเราก็มาทำการเสียบเปลือก แค่1กิ่งนะคะ แล้วก็รอให้อะโวคาโด ภาษาอีสานนะคะให้มันปงขึ้นมาใหม่เนาะ รอให้เกิด ยอดมาใหม่แล้วเราก็ทำการเสียบค่ะ เสียบยอดอันนี้เสียบยอดนะคะเนี่ยค่ะ กิ่งที่เราเสียบนะคะเนี่ยค่ะ ตรงนี้นะคะที่เสียบ ประมาณปีหนึ่งนะคะก็คงจะ เก็บผลผลิตค่ะก็คงจะให้ดอก ต้นอะโวคาโดไม่ได้ตายง่ายๆนะคะ แต่ที่สำคัญนะคะถ้าตัดแล้วเราต้องทาสีตรง โคนต้นนะคะที่เราตัดให้เรียบร้อยเลยค่ะ สวยงามมากเลยนะคะต้นที่สองของ Alexander Farm นะคะ ปลูกอะไรก็งามเนาะ Alexander Farm ทำอะไรก็งามไปหมด ก็สวยงามไปหมดนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะที่ติดตามรับชมค่ะ ที่ทาสีนะคะ